โอ้ โย สวัสดีทุกคน สวัสดีจากตู้เย็นนะฮะ ตอนนี้ช่วง work from home ก็จะบ้านิดนึง เพราะว่าไม่มีใครคุยด้วย แล้วก็อยู่บ้านจนแบบว่าไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้ ซึ่งอาจจะแปลกตากันนิดนึงนะฮะ เพราะตอนนี้เราจะมีรายการใหม่ พาไปทำอาหารแบบง่ายๆกันนะฮะ
ทำอะไรอ่ะ
อะไรนี่คืออะไร
คือประเด็นนะ ก็คืออยู่บ้านไงแล้วก็เลยกดสั่ง Shopee เว้ยอยากลองหม้ออะ
ก็คือหม้อทอดเหรอ
ลองเอง yeah ทำอะไรให้กินหน่อยได้ปะ
แต่ของในตู้เย็นก็คือมี แล้วก็มีนี่กินนี้ไหม
หมูไหว้เจ้า
หม
ไม่ใชู่
สามชั้น กินหมูกรอบไหม
เอ้ยแต่หมูกรอบมันกว่าจะได้กินกี่วัน
เฮ้ย นี่เดี๋ยวให้ทำให้ดูชั่วโมงครึ่ง โหยดูดีมากเลยอ่ะ เหมือนกำลังเล่นเกมแบบยิงปืนเลยอยู่ โอ้ยดูหมูสามชั้นนะเนียนๆนี่โอ้ยมีสองเต้าเนี่ยดูดิ
จุดเลย
สีชมพูด้วย มีส่วนนมอันนี้ก็คือตัดเอาไว้ย่างกินน่าจะอร่อยกว่า แต่วันนี้เราจะทำเป็นส่วนหมูกรอบนะฮะ ปกติจะเห็นว่าเห็นปะหมูสามชั้นน่ะมันจะมีขนาดไม่เท่ากัน
จาน
เห็นไหมอันนี้หนากว่า อันนี้แบบบางกว่าใช่ไหมถ้าเกิดเราไปทำในหม้อพร้อมกันอ่ะมันก็จะสุกไม่เท่ากันเว้ย แล้วก็เอาส่วนนี้มาทำประมาณนี้ ลำบากอยู่เนาะ ก็หั่นประมาณนี้ออกมา นี่เสร็จปุ๊บพอวางเสร็จเราก็มาเช็คอีกทีว่ามันได้แบบสี่เหลี่ยมไหมพอได้ชิ้นหมูเสร็จเราก็พลิกขึ้นมา แล้วก็ปรุงนี้นิดนึง อันนี้คือเป็นแบบสูตรจีน สูตรจีนเขาใช้เป็น five spice หรือว่าใช้เป็นอันนี้คือเป็น all spice ก็ได้คือเยอะกว่า 5 แต่ว่ารสชาติก็จะออกแนวสมุนไพรนิดนึงก็มีกัญชา มีแบบ เสร็จปุ๊บพอเราปรุงรสเราก็ยังไม่ได้ใช้แบบยังไม่ได้ต้องปรุงเกลือ เพราะว่าถ้าปรุงเกลือมันจะเค็มเนาะเดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็พักไว้ก่อน แล้วก็เอาเป็นตัวนี้กระดาษฟอยล์นะครับ ให้มันใหญ่กว่าหมูสามชั้นนิดนึง จะเอาด้านนี้ขึ้นหรือด้านนี้ขึ้นไม่ซีเรียสพอวางเสร็จปุ๊บเราก็จะตัดตรงนี้นิดนึง พอตัดเสร็จเราก็จะทำการพับขึ้นมา ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเราป้องกันให้ตัวส่วนนี้ส่วนเนื้อตรงนี้เวลามันอยู่ในหม้อทอดอ่ะมันจะแห้งเว้ยเราไม่ต้องการให้มันแห้งถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบังไว้ให้มันยังมีความจุยซี่อยู่แต่ว่าหนังข้างบนอ่ะมันก็จะมีความกรอบแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่เกลือนะครับอันนี้เป็นเกลือแบบเกลือทะเลที่เขายังไม่ได้เอามาป่นอ่ะเขาเรียกอะไรดอกเกลือเทลงไป คราวนี้เห็นเหตุผลยังว่าทำไมเราถึงไม่ปรุงเกลือใส่เข้าไปที่ตัวปรุงด้านล่างเพราะว่าเกลือเราจะเยอะมาก เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาอันนี้ไปเข้าหม้อทอดแหละแล้วก็ใส่สมุนไพรให้มันมีกลิ่นนิดนึงอันนี้เราใช้เป็นกระเทียมกับ รากผักชีก็คือใส่ลงไปด้านหนึ่งเนาะแล้วก็ใส่กระเทียมรากผักชีไว้ด้านหนึ่งแต่ว่าครั้นี้เราจะทำการนึ่งหมูให้สุกก่อนเพราะหมูมันค่อนข้างชิ้นใหญ่ถ้าเกิดเราจะทำให้มันกรอบไปเลยทีเดียวอ่ะมันก็จะแห้งแบบแห้งมากเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำการนึ่งแต่ปกติเขาจะต้มใช่ไหมนี่เราก็ใช้วิธีการนึ่งในหม้อทอดเลยเสร็จปุ๊บก็ตั้งไปที่190องศา30นาทีแล้วก็อุ่นไปอย่างนั้นแหละ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนี่ ปึ๊บ เห็นปะ นี่ ต่อไปอ่ะเราก็จะเอาตัวสมุนไพรพวกนี้ออกมาก่อนคือไม่ต้องตกใจเพราะว่านี้เราไม่ได้เอาไปใช้นะครับเพราะมันแห้งขนาดนี้เราแค่เอาให้มันมีกลิ่นเฉยๆเสร็จปุ๊บเราจะเห็นว่าตรงเนี้ย มันเป็นแผ่นเกลือใช่ปะปึ้ง เห็นแล้วก็เขี่ยออกคราวนี้ข้อดีของ Air Fryer อย่างหนึ่งคือมันจะแห้งเว้ยเพราะมันเป่าลมแล้วเห็นปะการที่เราเอาเกลือลงไปเพื่อให้เวลามันนึ่งอ่ะตรงหนังอ่ะมันไม่ชื้นแต่ว่าตรงพวกเนี้ยเดี๋ยวจะแหวกให้ดูเห็นปะ ยังฉ่ำอยู่มันไม่แห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะอุ่นอย่างนี้ต่อแต่คราวนี้เราจะทำให้มันกรอบแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำที่เหลือออกเทออกเห็นป่ะว่าพอตรงเนี้ยมันยังมีความแบบจุยซี่มีความฉ่ำอยู่แต่ข้างบนน่ะแห้งเลยเห็นปะเสร็จปุ๊บพอเราเขี่ยเอาเกลือออกเนี่ยมันก็คือคนตอนแรกอาจจะตกใจว่าเกลือมันเยอะเว้ยแต่จริงๆอ่ะคือเราเขี่ยออกไปแบบเกือบ 90% เนาะที่เหลืออยู่บนเนื้อหมูก็มันจะได้รสชาติกำลังดีปุ๊บเราก็จะทำการอบต่อไม่มีเกลือข้างบนแล้วก็ไม่มีน้ำข้างล่าง เราตั้งไว้ที่200องศาเพราะว่าเราต้องการให้หนังมันกรอบใช่ป่ะนี่เราลอง30นาทีก่อนแล้วถ้าเกิดหนังมันยังไม่กรอบเนี่ยเราก็ค่อยๆไต่ทีละ5นาที5นาที5นาทีจนกว่าหนังมันจะกรอบแบบที่เราต้องการเนาะ เสร็จแล้วนี่ตึง
ดู หมูกรอบ
นี่หมูกรอบจ้าแล้วนี่จะให้ดูว่าปริมาณน้ำมันที่ออกมาคือปกติหมูกรอบมันต้องทอดฮะ
มัน ทอดน้ำมันใช่
มันก็จะแบบมันกว่าเดิมอีกเว้ยซึ่งเป็นหมูแบบ3ชั้นอยู่แล้วแต่นี่
เฮ้ยเนี่ยน้ำมันเนี้ยเอาไปเจียวกระเทียม่
ใช
อุ้ย
โอ้ แต่อันเนี้ยคือแบบผัดกะเพราผัดอะไรต่อได้เลยนะนี่
หมูกะปิ
หมูกะปิเนาะ
อืม อืม มันหนังหาย อืมไม่อ่ะ
คือถ้าเกิดว่ามีน้ำจิ้มซี food นะ
ใช่
ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้มาแค่คอนเซปต์ หมอหน้าหม้อ
ทำไมต้องเป็นหมอหน้าหม้อ
นี่นะ
เพราะหมออยู่หน้าหม้อ
ถูกต้อง
อ่า
คือเห็นป่าวว่าทำโคตรง่ายแล้วดูมีน้ำมันเหลือออกมาอีกเพราะนั้นเนี่ยเป็นหมูกรอบที่กรอบเหมือนเดิมนะแต่ว่าลดปริมาณน้ำมันลงได้อีกเพราะปกติเราทอดในน้ำมันอ่ะ
อืม
มันก็จะอุชเข้าไปในอีกใช่ปะ
อืม
แต่เนี้ยคือเรารีดน้ำมันออกแต่ยังมีความแบบ
ฉ่ำ
ฉ่ำแล้วก็กรอบเหมือนเดิม สุดยอดมากเดี๋ยวมาดูกันว่าเทปหน้าเทปว่ะ
โอ้ เอ๊ะ
EP หน้าเราจะทำอะไรกับหม้อบ้าง อย่าลืมติดตามหมอหน้าหม้อนะครับ ในchannel เดิมคือ Friends Matter นะฮะ หรือว่าดูทาง Facebook Eat Matter by หมอตั้มก็ได้นะ จะได้ดูว่าคราวหน้าเราจะพาไปทำเมนูอะไรกับหม้ออีก อย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะ EP หน้าอาจจะไม่ใช่แบบเป็นหม้อนี้นะ อาจจะเป็นแบบหม้ออื่นหม้ออะไรก็ได้อาจจะเป็นแบบ
หม้อใดๆ
หม้อกระทะทองเหลือง หรือจะเป็นหม้อแบบเขาเรียกอะไรนะ หม้อดินเผา
อืม
หรือหม้อหุงข้าวก็ได้เดี๋ยวมาตามดูกันว่าครั้งหน้าเราจะไปหน้าหม้ออะไรนี่แล้วก็ทำเมนูอะไรง่ายๆ
ได้
ซึ่งแบบบอกเลยว่าทำได้ทุกบ้าน
โอ้
ทุกคอนโด ทุกอพาร์ตเมนต์
ทุกหอพัก
ทุกหอพักแน่นอนอันนี้คือไม่มีกลิ่นด้วยนะเว้ย
ถูกต้อง
ดีมากไม่มีกลิ่นไม่มีควัน วันนี้ก็เดี๋ยวไปทำความสะอาดจานกันก่อนละ ไปละบาย
ใครทำความสะอาดจาน
subscribe ด้วยนะ subscribe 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 subscribe
ใคร ทำความสะอาด จานใคร